最后找到了这个114 万
จีนศึกษาแผนที่เซลล์ของสัตว์ครั้งแรกของโลกต่อยอดการศึกษาเชื้อไวรัส เมื่อเร็วๆนี้ สถาบันวิจัยชีวภาพเซินเจิ้น BGI นำนักวิจัยจากสถาบันหลายแห่ง ทั้งจากจีนและต่างประเทศ ร่วมกันจัดลำดับวิเคราะห์เซลล์ 1.14 ล้านเซลล์ จากอวัยวะ 45 ส่วนของลิงที่โตเต็มวัย และได้สร้างแผนที่เซลล์อวัยวะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ตัวแรกของโลกขึ้นมาค่ะ ผลการวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ เนเจอร์ ข้อมูลพบว่าจากแผนที่เซลล์ดังกล่าว นักวิจัยได้สร้างฐานข้อมูลไวรัส โดยเป็นเซลล์ที่ไวต่อไวรัส 126 ชนิด ทั้งไวรัสโคโรนา ไวรัสตับอักเสบบี ไวรัสพิษสุนัขบ้า เสมือนกับเป็นสารานุกรมที่รวบรวมไวรัสชนิดต่างๆ สามารถค้นหาประเภทเซลล์ของไวรัสที่อาจจะทำให้ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็ว และยังช่วยให้มองเห็นอวัยวะที่อาจเกิดการแพร่กระจายของเซลล์ชนิดนั้นได้อีกด้วย
未来在这个单细胞多组学的技术以及单细胞时空组学的技术上呢，
สวีสวิน คณบดีสถาบันวิจัยชีวภาพเซินเจิ้น
我们将不断提供新的。
BGI กล่าวว่า แผนที่ดังกล่าวยังช่วยตรวจจับการตอบสนองของเซลล์ที่มีต่อยา ทำให้เลือกยาที่มีประสิทธิภาพได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงทดสอบกับสัตว์ ช่วยลดระยะเวลาในการตรวจคัดกรองยาเป็นอย่างมาก จึงมีส่วนช่วยในการพัฒนายาเป้าหมาย และการบำบัดรักษาที่แม่นยำค่ะ